ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับผมนะครับ กับนาโตฮีโร่กับเกม Kingdom Hearts Final Mix part ที่สามกันต่อเลยครับจาก part ที่แล้วนะครับ ตรงนี้จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยนะครับ โอเค เพราะว่าที่ผมทำงี้เพราะผมอยากจะแบ่ง part แบบประมาณสัก สามสิบสี่สิบ นาทีจะเอาไม่เป็นประมาณหนึ่งชั่วโมงมาก เพราะว่าเผื่อเราสมมติเรามีปัญหานี้ก็อาจจะได้แก้ไขได้ง่ายขึ้นนะฮะผม โอเค คือหลังจาก part ที่แล้วครับผมที่ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องของน่าจะเป็นห้องของแบบสคอกับยูฟี่นะครับ เอ๊ะไม่รู้เรียกว่าห้องอะไรดีนะเนี่ย โอเคเราจะไปกันต่อนะฮะ ไอ้เรื่องนี้คือผมอาจจะเอออะไร ข้างนอกมันจะอะไรเกินไป กูจะไปอ่ะ กูจะไป กูเก่งแล้ว กูเก่งแล้ว หรือมึงจะสู้กับกู <laughs> โอเค ห้องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยยูฟี่หน่อย ผมก็ไม่แปลคำศัพท์ไม่ได้ทุกคำนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ โอเค กูจะคุยกับมึงเนี่ยแหละ กูจะไฟเนี่ยแหละ อายุ อืม ชีวิตของนายจะต้องเริ่มต่อสู้แล้ว นายพร้อมยัง กูพร้อมมาตลอดเลยครับ ยูฟี่ ไปร่วมกับอ่ะแอลิสกันเถอะ อ่า นั่นไง ลีออน อะไรครับ
Yuffie,
ยูฟี่ ไป ฮัลโหล โอ้ย ยูฟี่ โอ้ย โดน
Sora, let's go.
โซล่า เอาเลย โซล่าบอกกูกระโดดไม่เป็น กูวิ่งไปทางนี้แล้วกัน เริ่มมาโดน สวยเลย อะไรของมึงอ่ะโดโน โอเค หาหัวหน้ามันไปเร็ว อ่ะ อ่ะก็มึงทิ้งเลยอ่ะ โอ้แล้วมึงไม่เคลียร์ก่อนเล่า โอ้ยโม เออเออเออ เออ เออเชื่อจิ้มตูดนี่ เฮ้ยกูจำได้ทุกซอกทุกซอยแล้วตอนนี้กูมามาบ่อยแล้วเออเออเออ อาจารย์อาจารย์โอ้ยอาจารย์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 โอ้ยตียากมึงจะไปไหนอ่ะ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนโอ้ย อ้าย ไปดีกว่า อือหือเออเจ้าโคตบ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  อืมขอนั่นนะครับตัวนี้ตัวนี้จะให้ประสบการณ์เยอะหน่อย ไอ้จิ้มจิ้มอ่าได้ตั้งสามคี แล้วไปตรงไหนวะ เอาเป็นว่าไปตรงนั้นก่อนดีกว่านะฮะ มาอีกแล้วเอ้ย เออเออ เออเอออาจารย์อาจารย์ โอ้โหมาอีกแล้วเออเออเออผมมีความรู้สึกว่าถ้าสู้กันบนแบบกลางอากาศเนี่ยโซล่าจะตีไวนะ เนี่ยพอสู้บนพื้นมันจะตีอย่างนี้ใช่ไหมช้าๆหน่อย โอ้โหรอแล้วรอ ลืมลืมดูลืมดูตัวเอง เออ เออ ลองแล้วจ้าลองแล้วจ้าโอ้ยไอ้เฮ้ยพวกนี้นี่อืม เออเออ อ่ะ ไอ้เราจะกลับไปอุลตร้าแมนแล้วอีกสามนาทีเออ อืม อ่าหยุดร้องแล้วหยุดร้องแล้วหยุดร้องแล้ว เอาไอ้เฮียนี่ก่อนไอ้เฮียนี่ก่อนเออ เอ้ย อืมไม่ไหวแล้วตีหน้าแม่งเลยอืม โอ้ย อืมอืม ชึบโอ้เลยเพิ่มกระจึงหนึ่ง potion เออเดี๋ยวผมขอดู potion ก่อน potion มีเยอะไหม สต็อกครับขอดูสต็อกหน่อย สต็อก อ่ามีสามขวด high potion สองใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยมันมี potion แค่สามเนี่ย โซล่าตอนนี้เลเวลเจ็ดเอง ไอไอทีนี้ก็ เออ เออจัดการลูกน้องก่อนก็ได้อืม โอ้ยเออ อ่ามามึงมาสู้กับกูตัวตัวตบ ตบตบตบ อืมอืม เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือด เดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ก่อนแล้วกันอืม อ่าเสียงเงียบอย่างนี้ต้องมีเหตุการณ์นะฮะ นี่ไง
Oh.
โอ้ โอ้งานเข้า
Gosh, are these the Heartless guys?
เออ นายเป็นผู้ จัดการมาเลยกูฟี่ อ้าวโห เฮ้ยอะไรลอยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยลงมาไม่ดูเลย
The key!
ฮะกุญแจ มันจะลุกได้อย่างเนี้ย ฮะ โอ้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 โห ตอนนี้ครับเรามีพวกแล้ว no solo แล้วครับ no solo เออนี่เห็นไหมตรงมุมขวาโดโน่กับกูฟี่ไล่มาแล้วกูได้เพื่อนแล้วโว้ยกูไม่ได้สู้คนเดียวแล้ว อืออือเร็วเอาไปดึงฮาก อือดีมากกูฟี่เอาเลยกูฟี่ อืมโดโน่ใช้เวทหน่อยเยี่ยม Protect Chain อ้าวกูฟี่โดนแล้วเอ้ยอืออือ ดูมันแอนตูด <laughs> กูฟี่ โอ้โห น่าจะเป็นบอสของด่านนี้มั้งฮะ อ้าวไม่มีหัว โอ้โอ้หัวมาช้าหัวมาช้า อะดุกดุยอะดุกดุย อืม เอ้ยจ้าโอ้โอ้เออ เออจ้าโอ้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  เฮ้ย หิวให้กูหน่อยดิคุฟฟี่คุฟฟี่จ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นตีตีต้องตีตีกระโดดตีเอ้ย โอ้ อุ้ยอุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วอุ้ย thank you very much so much อ้าวโอ้โอ้โอ้ไอ้ไอ้ นี่นี่นี่ โอ้ยอะไรวะ อืมอืมตีแขนก่อนเลยอืม ตีขาเออกระโดดตีดีกว่าผมรู้สึกความรู้สึกมันตีไวนะ อ่ะอ่ะอันนะอันนะ เออ เออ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 โอ้ โอ้ เออ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคมาคุยกันต่อนะครับเอ้ยจอ เออ โอ้โจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเออ อาจารย์เอาโอ้เออเออ เออเออโอ้ เออเออเออ เออเออเออ โอเคตัวตัวตัวเบียร์แล้วตัวเบียร์แล้วเออเหลือแต่หัวกับตัวเออเอออ่า โอ้โอ้เหนื่อยโอ้ย โอ้ย อืมตีมันกวนตีนมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีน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  เอ๊ะดูตีนก่อนดูตีนมันก่อน ตีนตีนนี่ตีนหมดแล้วตีนหมดแล้วทำไงจ๊ะ ลงมาสิครับอ๋ออื้อไม่ถึง มาเลยเหลือแต่ตัวแล้วยังจะซ่ายังจะซ่ายังจะซ่าฮะฮะยังจะซ่าฮะฮะลุมเติบลุมเติบเอ้ยจอ เฮ้อ อ่าชัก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 จึง เออ อ่าหัวใจออกมาแล้ว อ่าได้ Brave Warrior นะฮะแหวนนะฮะ
So, you were looking for me?
so นายตามหาฉันเหรอ
They too have been seeking the wielder of the Keyblade.
Hey, why don't you come with us?
เอ๊ะทำไมไม่มากับพวกเราอ่ะ
We can go to other worlds on our vessel.
เราจะ ไปโลกอื่นเหมือนกันนะ
I wonder if I could find Riku and Kairi.
ฉันอยากหาลิคูกับไคลี่อ่ะ แน่นอน
Are you sure?
แน่ใจเหรอ ใครจะรู้
Sora, go with them.
โซละไปกับพวกเขาสิ
Especially if you want to find your friends.
ถ้าเองอยากหาเพื่อนนะ
Yeah, I guess.
อืมฉันก็คิดอย่างนั้นนะ
Oh?
อืม
No sad face, okay?
<laughs>
Yeah, you gotta look funny, like us. <laughs> Yep. Whoa. Yes, but ones like happy faces.
Happy?
Happy มีความสุขเหรอ อืมลุ้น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  แง่ดูมันนี่ เออ เออ เออ
Yep. <laughs> That's one funny face.
เนี่ยแหละหน้าขำๆแหละ
Okay, why not? I'll go with you guys.
โอเค เราไปด้วยโดนันดะ
Name's Goofy.
ฉันชื่อคูฟี่
I'm Sora.
ฉันโซ ล่า
All for one, one for all.
เราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โอเคครับ มีผู้ร่วมเดินทางแล้ว อืม
That little squirt took down that Heartless.
เอ๊ะ ใครคุยอยู่
Who'd have thought it?
Such is the power of the Keyblade. The child's strength is not his own.
อันนี้พวก ตัวร้ายจากละครดิสนีย์นั่นนะครับ
Why don't we turn him into a Heartless? <laughs> That'll settle things quick enough.
ฮ่าฮ่า เสียงกวนตีนมาก
And the brat's friends are the king's lackeys.
ไอ้นี่กัปตันฮุกแน่นอนผมเห็นตะขอนะ ผมเห็นตะขอมัน
Slug on the eyes, they're all bilge rats by the look of them. You're no prize yourself. <laughs>
เดี๋ยวผมพยายามดูเงา เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นไอ้แจ็ค ไอ้ลูกไอ้อยู่ในเรื่องไอ้แจ็คนะ
Enough!
พอได้แล้ว เอ้ย มีหนวดปลาหมึกน่าจะเรื่องเมอร์เมด
The Keyblade has chosen him.
คีเบมเลือกเขา แล้ว
Will it be he who conquers the darkness? Or will the darkness swallow him?
นี่ไง
Either way, he could be quite useful.
นี่แหละ ไอ้แม่มดตัวแสบสุดในดิสนีย์ผมความคิดผมนะ คือดูแล้วน่าจะเก่งสุดในแม่มดดิสนีย์ตัวอื่นอะตัวอื่นก็แค่แบบ นิดๆหน่อยๆอะอันนี้น่าจะโหดสุดละโอเค รู้สึกว่าที่นี่เราก็จะเคลียร์ไปแล้วนะฮะ โอเค ผมจะได้มี อืม โอ้โห ได้ห้าร้อยขอบคุณมากเลย <laughs> และนี่จากลีออน อือเก๊กหล่อเลยนะมึง โชคดี ฉันหวังว่าเธอจะเจอเพื่อนของเธอนะ อืม The Gimme Ship in the outside the that gate อ๋อ เขาจะขึ้นยานคือต้องไปประตูนี้ ก็คือเป็นเราสามารถ teleport ไปที่ Gimme Ship จาก save point ได้ หรือจะเปิดเปิด save menu แล้วเลือก Gimme Ship นะครับผม โอเคนะครับ มีสองมีสองทางให้เลือก The What และอะไรอ่ะ อ๋อ ยาของพวกเราเอง เดี๋ยว อยากเห็นหรือเปล่าล่ะ อืม โซล่านี่ก็สำหรับนาย Attend อ๋อ นี่ครับเราได้ Magic Fire มาแล้วนะฮะ อันนี้ต้องใช้ เอ็ม พี ด้วยนะครับ อ่า you can use magic too คูฟี่ให้เขาบ้างสิ อะไร นายก็รู้ อ๋ออ๋อใช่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  อันนี้น่าจะเป็น ดอฟโลนะครับ เป็น skill คือกดสี่เหลี่ยมมันจะม้วนตัวไปข้างหน้านะ อืม อยู่ในช่อง ability โอเค ไปกันเลย ไม่ <laughs> อ่ายังเหลือเจมิเจมินี่นะครับ เจมินี่ อ่า โอเค เดี๋ยวไปเช็คอย่างที่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดกดตาก่อน อ่า วันนี้ครับนี่ journal นะครับผม new ปุ๊บ เพราะคนบันทึกเดินทางนี่ก็จะเป็นไอเจมินี่นะฮะผม นี่คือจะเป็นเรื่องราว chronicle ก็คือเรื่องเรื่องราวของโซล่านะฮะ อ่า โซล่าเป็นเด็กผู้ชายที่ เกิด อ่า เกิดและโตมาที่เกาะ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นประวัตินะฮะผม เขามีเพื่อนของเขาคือชื่อริคุไคริอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็เป็นเรื่องของโซล่า เนี่ยทั้งหมดสี่หน้า ไม่อ่านนะ ไม่อ่าน ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษอยู่แล้ว ไปอ่านไปก็เหมือนทำให้คุณผู้ชมงงมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของตัวละคร ตัวละครที่หนึ่ง จิมมี่คริกเกตอ่า อันนี้ก็พวก Heartless นะครับผมก็เป็นข้อมูลพวก Heartless ที่เราเจอมาว่าจะเจอแบบเจออะไรบ้าง เป็น Shadow ทหาร ตอนนี้เราคือเจอแค่สองอย่างนะฮะ แต่ผมผมไม่รู้นะบอสมันจะเก็บรวบรวมไว้ป่ะ นี่โซล่า ดิคุคือชื่อของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะคิงมิกกี้เมาส์ยังไม่เจอหน้านะฮะ แต่ยังไงก็รู้อยู่แล้วหน้ามิกกี้เมาส์เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานิวออกก่อน เออ เอะก็หมดแล้วนี่ อ๋อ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 โอเค ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวผมค่อยมากดเองดีกว่า โอเค แล้วก็ status ก็จะมีบอกของ โดนัล เอ่อโซล่าโดนัลกูฟี่นะครับ แต่ละคนจะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับไม่เหมือนกันนะฮะ โซล่าก็คือเหมือนแบบ balance อันนี้คือจะเก่งเรื่องเวทอะไรอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ดู เอ็ม พี ของไอ้กูฟี่ แต่เลือดอะเยอะ เพราะว่ามันตัวสายถึกอะไรอย่างนี้นะ อืม ก็ไม่มีอะไรก็จะเป็น status บอก อ่า ตอนนี้ก็อย่างที่อาวุธที่ใช้ก็จะเป็น อ่า Keyblade อะไรนะครับผม อ่า accessory ที่ใส่อยู่จะเป็น Protect Chain item คือ item ที่ อ่า แบบรวบรัดนะครับผมจะเป็น potion แบบในนั้น แล้วก็ ability อ่า โอเค นี่ครับ ท่าของ อ่า พวกนี้คือก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากนะครับ เดี๋ยวมันจะทำของมันเองเหมือนเราเซตคอมให้มันนั่นนะฮะ แต่เนี่ยสมมติเราเขาเราเล่นตัวโซล่าเป็นหลักอยู่แล้วนี่คือนี่ตอนนี้เรามีแค่ skill ไฟเราก็ต้องกดสามเหลี่ยมนะครับผมมันจะใช้ไฟยิงนะฮะ นะนี่ ability นี่ทุกคนต้องนั่น ถ้าสมมติเนี่ยต้องใส่ให้เขาด้วยนะเดี๋ยวนะ ใส่อยู่ยังวะ แป๊บนึงนะฮะเพราะมันต้องใช้ เอ พี หนึ่งตอนนี้โซล่ามี เอ พี หนึ่งนะฮะ อ่านี่ กดสคริปต์อ่าใส่อ่านี่คือการใส่นะฮะถ้าสมมติ remove คือเอาออกพอเราใส่ปุ๊บ นี่ เอ พี เราจะเหลือศูนย์แล้วแต่ว่าเขาเราใส่อยู่อย่างนี้ไงฮะ อันนี้น่าจะเป็นอ่า Rush and Strike อันนี้คือจะเป็นหลบศัตรูผมว่าอันนี้จำเป็นกว่า อาวุธตอนนี้ของโซล่าก็นี่ฮะ Kingdom Key ก็คือ Keyblade มีอันเดียวนะฮะ ต่อไปแล้วก็เราก็ใส่ไว้ที่กันนึงเพราะเรามีนั่นฮะนี่ดูค่า status ด้านขวา ถ้าเป็นสีแดงนี่คือมันจะเหมือนลดลดอันนี้คือเพิ่มแล้วก็ใส่ไปเลยเพิ่มก็นั่น ของคนอื่นเราก็ใส่ให้ได้นะฮะ อ่า เพิ่ม defense ถ้าเพิ่ม defense นี่ผมเน้นให้คูฟี่ก่อนละกันเพราะว่าคูฟี่มันสายถึกใช้เวลาให้มันถึกๆแล้วกัน โอเคก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็คือไปยานเลย ไม่ใช่ไปยานนะเป็นของจากยานอืม เนี่ยฮะผมคือเราต้องให้ของกับมันนะฮะพวกโดโน่มันจะได้โยนของให้ฟูฟี่ให้นี่เห็นไหม อ่าฟื้น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี เดี๋ยวนะ Exchange นี่คือเปลี่ยน อ่านี่ take out คือเอาของนะฮะ โอเคไม่มีอะไรมากตอนนี้ก็โอเค ก็เดี๋ยวคงจะไปโลกใหม่กันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผม save ก่อนแล้วกัน ชุบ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  โอเคว่าเดี๋ยวผม save ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไปลงที่โลกใหม่แล้วก็ save ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อ้าว เฮ้ดูหน่อยสิที่ mark ไว้อ่ะอ่านี่ฮะ อันนี้เป็น Trinity Mark นะครับผมมันจะมีมีสีเขียวสีฟ้าบ้างอันนี้คือ เอ้เดี๋ยวผมต้องดูดูว่ามันอธิบายใช้ไงนะ อ้าวแล้ว อะไรของคุณโดโน่กระโดดอะไรนักหนา เออชัว เดี๋ยวผม save ก่อนแล้วกัน อืม save นานจังอ่านี่ครับคือก็มีจัดปาร์ตี้ถ้าสมมติ ก็คือถ้าสมมติเราไปโลกอื่นก็จะมีตัวละครอื่นมาร่วมแจมด้วยนะฮะผมแต่สมมติเราอย่างเช่นถ้าสมมติอ่าอย่างเช่นเออ โลกของใครดีสมมติอ่ะเรื่องของเฮอร์คิวลิสอะไรอย่างงี้นะครับผม แล้วก็สมมติเราไปโลกของเฮอร์คิวลิสแล้วก็จะได้เล่นเอาเฮอร์คิวลิสมาเข้าปาร์ตี้ได้แต่พอออกจากโลกของเฮอร์คิวลิสปุ๊บก็จะกลับมาเป็นโดโน่คูฟี่เหมือนเดิมนะฮะ คือแบบโลกใครโลกมันนะอันนี้คือจะไป กิมมี่ชิปนะครับผม โอเคไปเลยดีกว่า จะได้ไปโลกใหม่ด้วย ตึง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  อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นช่วงสอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ช่วงแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ มี Gimme Chip Mission Gimme Chip Grade นี่ครับล็อกเป้า ตอนนี้คือเรายังไม่รู้นะดาวไหนมันคือดาวไหนเป็นดาวใครนะครับ อ่า เดี๋ยวผมนะ ขวาลายซ้ายดี ผมถนัดขวานะ ผมไปขวาก่อนแล้วกัน อืม แล้วก็ก่อนจะเข้าโลกไม่ใช่ว่าอยู่ดีเข้าโลกนะครับ มันจะมีมินิเกมให้เล่นก่อนนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาไว้แบบไปถึงโลกใหม่แล้วผม save แล้วกันนะ ชุบชุบอันนี้ไม่ต้องอธิบายมากก็คือการเล่นยิงอะไรฮะ มินิเกมเล็กๆฮะมองเป็นมินิเกมเล็กๆไว้นะฮะ เพราะเราไปโลกไหนเนี่ยมันก็ต้องไอเนี่ยฮะผมเล่นเกมมันก็ต้องเล่นแบบพวกมินิ คือไปโลกไหนเนี่ยคือโลกที่ยังไม่เคยเปิดนะฮะผมมันก็เราต้องเล่นมินิเกมพวกนี้ก่อนนะฮะ หนึ่ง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  อืมเก็บก่อนเก็บเก็บเก็บ จุ๊บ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  ผมคิดว่าในเรื่องของคือเขาไม่ได้ทำแบบเน้นแบบในส่วนของยาให้แบบคือยาเลยทำเป็นแบบออกแนวจุ๋มจิ๋มเด็กๆอะไรอย่างนี้หน่อยนะฮะ แต่ว่าตัวธีมมันก็คือแต่คือแบบ เพราะมันมีตัวละครอย่างดิสนีย์อะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยคือแบบ ธีมเขาเลยแบบเอาเป็นแบบให้เป็นแบบกึ่งเด็กด้วยแต่ในเรื่องผมพูดตรงๆนะในเรื่องไม่เด็กนะ ในเรื่องมันน่าติดตามนะไม่ใช่แบบอะไรตามหาคีเบตปรับหาพระราชาอะไรอย่างนี้จบนะฮะ ถ้าใครรู้เห็นป่ะที่ผมเปิดให้ดูอ่ะมีในเรื่องตั้งเยอะแยะนะครับผม จิ้ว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 โอ้ พุ่งได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมลองหาปุ่มดูก่อนมีปุ่มอะไรให้ผมเล่นอีกเนี่ย โอเคก็ไม่มีอะไรรู้สึกกด โอ เดี๋ยวนะนี่คืออะไรเอ่ย X คืออ๋อเฉยเฉยอู้เอาเฉยทำไมมันต้องรีบแล้วงานนี้ อึสอึส อู้อู้อู้โดนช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 น เออ เก็บเรียบร้อย ตึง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  จุ๊บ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  อ่ามาถึงแล้วครับนี่คือโลกใหม่นะครับผมเอ๊ะโลกอะไรวะ มันตื้อตื้อตึงตื้อตื้อตึงตื้อตึงตื้อตึง โอลิมปัส อ่านี่มันเรื่องของเฮอร์คิวลิสนี่ไงผมพูดปุ๊บอ่าเอ่ยสุ่มปุ๊บอ่าเจอปั๊บเลย เฮอร์คิวลิส นี่ชิงชิงโอลิมปัสโคลอสเซียม ถึงมาขอเฮิร์นหน่อยครับสำรวจก่อนนะครับสำรวจครับ มาที่ใหม่ก็ต้องสำรวจนะครับ ไม่มีอะไรเหรอ นี่ไงไอ้เขียวๆเนี่ยฮะ ยังใช้ไม่ได้ มันต้องไปไกลๆก่อนนะถึงจะใช้ได้นะฮะ คราวนี้เป็นสีขาวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเข้าประตูไปเลยเฮ้อนักเลงครับ เข้าล็อบบี้ อ่า โอเคมันก็มีที่ save นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม save ไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ขอหยุดในส่วนของ อ่า Kingdom Hearts part ที่สามไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกด Subscribe อ่า Like Share ติดตามกันได้ใน YouTube หรือกดไลค์ในแฟนเพจได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับเกม Kingdom Hearts Final Mix นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะ